สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับสาวกุ๊กแคมราจ้า
ยายสิทแปดหลอดค่ะ
ค่ะ มื้อนี้จะมาอัปเดตข่าวสารหมอลองหมอลำคือเก่ายายสิทธิ์แล้วก็มาเว้าถึงโลกโซเชียลเนาะสมัยนี้มันแรงอีหลีบ่ว่าผู้ใดจะเฮ็ดอิหยัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศิลปินนักร้องหมอลำ
ค่ะ
จะขยับจะทำการแสดงหรือว่าเรื่องจริงหรือบ่จริงก็กลายเป็นแบบข่าวเร็วเนาะ
ค่ะ แม่นกลายเป็นข่าวสารบางเทื่อก็ออกมาในเชิงบวกบางเทื่อก็ออกมาในเชิงลบ
ข่าวสาร ในเชิงดีเชิงบวก แม่นสำหรับมื้อนี้
มื้อนี้ค่ะ
เราก็สิมาเว้าข่าวที่แพรวพราวกับน้องซันเนาะ
ค่ะ
ได้ทำมื้อวันที่9ได้ทำการเหมือนการร้องเพลงคู่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ร้องเพลงคู่แล้วทีนี้ได้บอกฮักกันใน
ในเพลง ในเพลงค่ะ
เพลง ได้บอกฮักกันได้บอกว่าแพรวพราวนี่เป็นแฟนของน้องซันน้องซันเป็นแฟนของแพรวพราวอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันเป็นเพลง
ค่ะ ค่ะ ๆในเนื้อหาของเพลง
ในเนื้อหาของเพลงมันเป็นเพลงครูเลวตะฮักนะลีลาวดีนั่นแหละเพลงนั่นแหละพี่น้องจากประเด็นเพลงนั่นแหละแล้วที่นี่พอตอนขึ้นมาเพิ่นก็มีการไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะ
ค่ะ ฮักนางลีลาวดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงลิเกเพราะว่าเป็นพิธีไหว้ครูลิเกของน้องซันที่จังหวัดชัยนาทเนาะ
ค่ะ บ้านของน้องซันเอง
แม่นแล้วแพรวพราวก็ขึ้นไปร่วมแสดงด้วยในงานนี้พอมีกลุ่มปิดพอได้เชิญแพรวพราวไปแสดงด้วยการแสดงบนเวทีแล้วที่นี่มีการหอมแก้ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หอมกันคักกันแน่น้องซันน่ะเป็นคนหอม
ค่ะ
เหมือนว่าการแสดงคือพระเอกกับนางเอกเนาะเขาจะตบแล้วก็จูบแล้วก็หอมอันนี้คือจูบจริงหอมจริงบาดนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเกิดกลายเป็นประเด็นว่าทั้งสองคนน่ะตอนนี้เป็นแบบเป็นแฟนกันจริงๆจังๆหรือเปล่าเปิดตัวหรือเป็นแค่การแสดงแต่ที่นี่แฟนคลับก็อินว่า
ประเด็น อา อินคนที่ฮัก คนที่เชียร์ สาวกูบางคนก็เชียร์อยากให้เป็นจริงเป็นจังในคู่จิ้นนั้นๆ
เชียร์ แม่นค่ะใช่เพราะเขาเป็นคู่จิ้นมาแรงมากๆสำหรับแพรวพราวกับน้องซันเป็นคู่จิ้นที่ทุกคนจับตามองอยากให้เป็นคู่จริง
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องแฟนคลับอยากให้เป็นคู่จริงก็ไม่ผิดแต่ในเรื่องคนที่ไม่ชอบ
ค่ะ ไม่ชอบ
ก็คือไม่ชอบพยายามโยงค่ะพยายามนี่สิเว้าต่อไปนี่คือพยายามโยงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อดีตสามีของแพรวพราวเข้ามายุ่งในเรื่องนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็มาแซะแพรวพราวกับน้องซันว่า
ค่ะ
แบบดีนะที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลุดพ้นดีนะที่ออกมาได้จากผู้หญิงอะไรประมาณนี้
อา
เว้าให้เขาเสียหาย
แม่นค่ะซึ่ง
แต่เราก็แบบเป็นอย่างคือบ่ยินดีนะที่เฮามาเว้านี่
อาใช่แทนที่ว่าสิดิน ยินดีในการที่แบบว่าเขามีความสุข
เขามีความสุขเริ่มต้นใหม่กับใครก็ได้
อา ใช่ เพราะว่าเขาก็โสดทั้ง 2 ก้ำ 2 ฝ่ายแหม่พี่น้อง
แม น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับประกาศโตโสดแพรวพราวกับประกาศโตโสดมีสิทธิ์ที่จะคบหาใครก็ได
อา โสด แม่น ก็ได้
้ แล้วความเป็นพ่อเป็นแม่ของเพิ่นก็ทำหน้าที่คือเก่า
ก็ ทำหน้าที่อย่างดีพร้อม่บ่ขาดตกบกพร่องพร้อมจะบอกให้สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองยังพบปะกันได้พูดคุยกันได้พาลูกไปหากันได้เออ
ใช แม่น แพรวพราว แม่น ลูก ไม่เคยปิดกั้นลูกไม่เคยปิดกั้นพ่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่จะมาหาลูกที่จะพาลูกเขาตกลงเขาอะไร ตกลงกันเบ็ดเสร็จทำหน้าที่ได้ดี แล้วเขาบ่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่มีปัญหามันเป็น FC
FC ไม่จบไม่สิ้น
FC ไม่จบ
พี่น้อง
มันแต่ว่ามันเป็นบางคนค่ะเฮาบ่ได้รวมเดะ
แม่น
มันเป็นบางคนที่ยังรับ
100ก็มีบ่กี่คน
แม่น
ค่ะ
ยังรับความจริงไม่ได้ ยังรับอันนี้บ่ได้ก็ยังพยายามแซะแซะแซะกันไปกันมาแต่ที่นี่คันแม่นว่าเฮาก็อยากเหมือนว่าเราก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าการรักศิลปินเนาะการรักให้ถูกทางเด้ยายสิทธิ์
แม่นค่ะ
รักให้ถูกทางยังไง คุณรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณก็ไปสนับสนุน
ค่ะ
เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยินดีนำเพิ่น
ยินดี นำเพิ่นค่ะ
ว่าเพิ่นประสบความสำเร็จหยังงานค่ายแม่นบ่เพิ่นก็ปังเรื่องงานเรื่องหยังเพิ่นปังทุกเรื่องสุดยอดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เลาก็ทำหน้าที่ของเลาได้ดีที่สุด
ค่ะค่ะ ค่ะ สุดยอดอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วทางแพรวพราวแม่นบ่ก็พาวงพาทุกคนองค์กร
องค์กรของเพิ่นเดินหน้า
เดินหน้า
ถือว่าเป็นผู้หญิงแกร่งมากสำหรับแพรวพราวแสงทองต้องยอมรับในจุดนี้ของแพรวพราวเนาะสาวกุ๊ก
แกร่ง แม่น ถูกแม่น
เก่งแรงสำหรับแพรวพราว
เพิ่นก็อดทนทุกอุปสรรคทุกดราม่าทุกคนสิมาตราหน้าเพิ่นนู่นนี่นั่นเพิ่นก็ยอมรับความผิดความจริงทุกอย่างเพิ่นก็สู้เพิ่นก็ฮึดสู้ขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำหน้าที่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วพาองค์กรพา แล้วก็เฮ็ดให้แฟนคลับเห็นนำแฟนคลับเพิ่นก็บ่แม่นว่าสิน้อยลงแฟนคลับเพิ่นก็หลายขึ้น
ค่ะ ค่ะ มีแต่เพิ่มขึ้นพี่น้องคะสำหรับแพรวพราว
แม่น อา
เว้าย้อนไปนิดนึงสาวกุ
อืมๆ
ถือว่าแพรวพราวนี่
ค่ะ
สำหรับกระแสดราม่าคือถาโถมมากๆเป็นอะไรที่โดนมากๆสำหรับแพรวพราวบ่ว่าสิกระดิกตัวหยังแต่งตัวแบบใดก็โดนติงคิงไปทางใดก็ถูกพี่น้องสำหรับคนบ่มักน่ะ
มากตั้งแต่ อืม เป็น แม่นแม่น
เออทำอะไรผิดไปหมด
หายใจก็ผิด
หายใจก็ผิด
อา
จับตำอยู่หันละมื้อนี้แต่งตัวแบบนี้บ่งามบ่มักแพรวพราว
แม่นบ่เหมาะอา
อันนี้คือคนบ่ชอบ
คนบ่ชอบ
แต่คนที่ชอบแพรวพราวคือผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
แกร่ง เป็นผู้หญิง
สำหรับ
ใช่สำหรับทุกคนที่ชอบ
ใช่
คันแม่นว่าคุณเฮ็ดคุณบ่มักผู้นี้เขาเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกดอกเขาสิแต่งตัวงามปานใดเขาสิคบหากับผู้ใด
ก็บ่ถูกใจดอก ค่ะ
เขาจะมีความสุขเขาจะไปเที่ยวเขาจะนู่นนี่นั่นคันคุณบ่มักเข้าใจอยู่ว่า คุณก็บ่มักแต่ทีนี้
ค่ะ
อยากให้มองในแง่ดีในแง่หยังแหน่จั่งซี้แหมบ่อยากให้คิดแต่เรื่องลบๆเอาผ่านมาแล
ค่ะ เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้มันจ้บ
วแม่น
เพราะว่าคนทุกคนครอบครัวของแต่ละครอบครัวต้องเดินหน้าค่ะยินดีหรือว่า
ก็ต้องเดินหน้า อืม อืม
ยกย่องชมเชยในจุดที่แพรวพราวแสงทองเพิ่นเป็นผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าครอบครัวมาแต่ใด่
ใชๆแม่น
ถ้าเพิ่นบ่เก่งจริงเพิ่นพาองค์กรของเพิ่นเดินต่อบ่ได้เดะเพราะว่ากระแสที่
แม่น
โดนกระทบอะ คือแรงมากๆสำหรับแพรวพราวแสงทองต้องยอมรับว่าเพิ่นแกร่งอีหลี
ค่ะ แม่น แกร่ง
แกร่งมาก
และก็อยากให้หยุดการดราม่าอย่าสิเอามาโยงกัน อย่าสิเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาโยงแม่นก็คือ
ค่ะ มาโยง ค่ะ เพราะว่าเพิ่นจบกันแล้วแหม
จบกันแล้วก็คือ
ตกลงกันแล้ว
ใช่ไม่มีการพูดแซะเซอะอะไร แต่ก็คือคนไม่จบก็คือแฟนคลับ
อื ม
เพราะว่าสาวกุ๊กนั้นเห็นในคอมเมนต์หลายหลายจะยกตัวอย่างคอมเมนต์นี้
หลาย อืม
ในส่วนแสดงความคิดเห็นของช่องสาวกุ๊กเองนะ
ค่ะ
ไปเห็นมาว่าขอให้เป็นเรื่องจริงแต่งเร็วๆจะได้ยินดีกับผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เอ้าแล้วเกี่ยวหยังแม่นบ่ล่ะ
ยินเกี่ยวหยังล่ะบาดนี้
แล้วแฟนคลับผู้นี้ก็เลยออกมาตอบแล้วแล้วก็ออกมาเว้าแบบว่าเขาเลิกกันไปแล้วบ่ว่าสิฝ่ายใดผิดก็ตาม
ค่ะ
เขาตัดขาดกันไปเป็นปีๆแล้วทางใครทางมันแล้ว
ค่ะ
เข้าใจบ่ FC บิ๊กกะอย่าหากินแต่กับดราม่าเว้าแต่ความเก่าเหมือนคนพายเรือในอ่างกบ
อืม อืม
คือเขาไปไกลแล้ว
อืม
คนนี้ก็เว้าถูกยายสิ
ค่ะ
เพราะว่าเขาต่าง move on กันไปไกลแล้ว แต่คนนี้ก็ยังพูดไม่จบพยายามสร้างความแตกแยกให้
อืม
คนเป็นพ่อเป็นแม่
ค่ะ
เขาหยุดเพราะว่าหยังบอกเพื่ออนาคตลูกๆ เขามีลูกด้วยกันเขามีหัวใจ
แม่นค่ะ ลูกก็กำลังเติบโตค่ะ
เขามีลูกด้วยกัน คุณควรยินดีกับเขาบ้างนี่แหละค่ะ
อืม
นี่หลายคนบอกว่าในที่สุดผู้ใหญ่บ้านข่อยก็เป็นคนที่พูดความจริงดีแล้วที่หลุดพ้นว่าซั่นก็ยังมาแซะพยายามแซะใช่
อืม แซะคือเก่าอันนี้ คือส่วนที่ไม่ชอบนะคะพี่น้อง
ส่วน
มาอ่านคอมเมนต์ส่วนที่บ่ชอบให้ฟังค่ะ
แมน แมนหมดคอแล้วผู้ใหญ่บ้านว่าซั่น
ดูซิยังแซะอยู่
แมนอันนี้มาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของเราเลยนะ ช่อง YouTube ที่เราอ่านข่าวไปหมู่บ้านที่เฮาว่า
ค่ะ อืม
ที่เฮาว่าแพรวพราวกับน้องซันน่ะเปิดตัวเป็นแฟนกันแล้วเหรอประมาณนี้
ที่ ประมาณนั้นค่ะ
คนก็พยายามมาเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากะแนะกะแหนงนี่จากคลิปนี้นี่เฮาอ่านจากคอมเมนต์คันแม่นว่าสิอ่านน่ะมันก็บ่จบดอกพี่น้องอ่านเบิดนี้ก็บ่จบแต่คนมายินดีกับแพรวพราวกับน้องซันน่ะเยอะอยากให้แต่งอยากแบบชอบ
ค่ะ ค่ะ เยอะมาก อา
เห็นโมเมนต์นี้แล้ว
นี่คนชอบมันต้องแบบนี้สาวกุ
แม่นคนบ่ชอบแต่ก็แปลกเขาก็หาแสงใจเจ้าของ
อืม แม่น
เขาก็ไปคอมเมนต์ว่าให้เอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเขามายุ่งแต่แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็น่ารักเด้บางคนมันก็จะบอกว่ามาคอมเมนต์ต่อท้ายว่าไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาโยงนะบ่ต้องอันนี้ก็เพิ่นก็คือดีแล้วแหละดีใจด้วยที่ถ้าแพรวพราวเจอคนที่ดีอีกเจอคนที่ใช่เจอคนที่ทำให้มีความสุขก็ดีใจกับเขาไปสิไม่ต้องเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ต้องเอาบอสบิ๊กไปเกี่ยวข้องไปยุ่งเห็นบ่แฟนคลับ
อืม ค่ะ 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 ไปยุ่งค่ะ อืม ติ๊กน่ารัก
คนที่ดีคนที่น่ารักของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขากะ
อืม
น่ารักเขาน่ารักอีหลี
น่ารัก ค่ะ
ทางแพรวพราวจั่งซี้ก็พยายามบอกแฟนคลับทางเจ้าของนำว่าก็บ่ต้องเอามายุ่งดอกบ่ต้องเอามากะแนะกะแหนกันบ่ต้องเฮ็ดให้มันเกิดดราม่าเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เห็นไหมเพราะว่าบางคนเขาก็น่ารัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC น่ะแต่บางคนน่ะคือไม่หยุด
ค่ะ ไม่หยุด
ไม่หยุดก็คือไม่หยุด
ค่ะ
เออจะพูดยังไงก็ไม่หยุด
ก็ไม่หยุดค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็เอาเรื่องที่เป็นกลายเป็นประเด็นกลายเป็น
อืม อืม กลายเป็นประเด็น
ดราม่าสำหรับแฟนคลับ
อืม
FC จั่งใดก็ตามสร้างนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็คือไม่ต้องโยงเขาสองคนระหว่างพ่อของลูกแม่ของลูกเขาจบกันแล้ว
บ่ต้องโยงเนาะ
เขาเว้าเขาตกลงกันแล้วนะคะซึ่งเฮาเป็นคนนอกครอบครัว
ค่ะ ค่ะ คนนอกแม่นส่ำคนนอก
ค่ะเป็นทำหน้าที่ที่ FC ของเราให้ดีที่สุด
อืมให้ดีที่สุดดีกว่า
เอออย่าไปวุ่นวายกับครอบครัวเขามากเนาะ
รักใครสนับสนุนคนนั้น่สำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ
ใช
สวัสดีค่ะ